ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเช่นกัน หลังเกิดเหตุทางการนครเซี่ยงไฮ้ได้สั่งระงับการผลิตเนื้อของบริษัทเซี่ยงไฮ้ฮูซีฟู้ดซึ่งเป็นของสหรัฐฐานต้องสงสัยว่านำเนื้อไก่และเนื้อวัวหมดอายุกลับมาบรรจุใหม่เพื่อส่งขายไปยังร้านฟาสต์ฟู้ดทั้งแมคโดนัลด์ KFC และพิซซ่าฮัทและตำรวจได้จับกุมผู้เกี่ยวข้อง 5 คน หลังการสอบสวนพบว่าทางบริษัทได้จำหน่ายเนื้อกว่า 5,000 ลังโดยไม่แจ้งวันหมดอายุ กลุ่มฮามาสไม่ยอมรับข้อเสนอหยุดยิงออกไปอีก 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่าอิสราเอลไม่ยอมถอนรถถังออกจากฉนวนกาซา กลุ่มฮามาสออกแถลงการระบุว่าจะไม่มีการหยุดยิงตามที่รัฐบาลอิสราเอลตัดสินใจจะขยายเวลาออกไป 24 ชั่วโมง จนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ เพื่อเปิดทางสำหรับปฏิบัติการด้านมนุษยธรรม โดยฮามาสมีเงื่อนไขว่าอิสราเอลจะต้องนำรถถังออกไปจากฉนวนกาซาเสียก่อน และยินยอมให้ประชาชนได้เดินทางกลับบ้าน รวมทั้งเปิดทางให้รถพยาบาลสามารถเดินทางรอบฉนวนกาซาได้อย่างเสรี ขณะที่ตลอด 19 วันของการสู้รบมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว
เอาลิงมาลำหนึ่ง
1,047 คน อิสราเอลสูญเสียทหารไป 42 นาย พลเรือน 2 คน และมีคนงานไทยในอิสราเอลเสียชีวิตด้วย 1 คน